โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Taiwan Excellence นะครับ จะเป็นงานเป็นบูธที่อยู่ในงานไต้หวันเอ็กซ์โปนะ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นแบบเรียกว่าเป็น the best make in ไต้หวันนะครับ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะกับพวกสตรีมเมอร์นะครับต่างๆเนี่ยเราจะมีแบรนด์ของ AverMedia นะครับ เดี๋ยวมาแนะนำให้ฟัง
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็
ครับ
ขออนุญาตแนะนำแบรนด์ AverMedia ก่อน ของเราก็เป็นแบรนด์จากไต้หวันนะคะ
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
world leading ละกันในธุรกิจที่เกี่ยวกับ streaming solution
อืม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หยกนะคะที่มาช่วยแนะนำพาให้เรามาแนะนำสินค้าก็ของ
ครับผมได้ครับ
AverMedia เนี่ยของเราต้องบอกว่าของเราเป็น ecosystem ที่เกี่ยวกับระบบ streaming solution
ครับ
มีทั้งไมค์นะคะ
อืม
เว็บแคมแล้วก็เรือธงของเราเลยคือ
ครับ
Capture Card ซึ่งเรียกได้ว่าของเราเนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆเลยของโลก
อืม ครับโอ้สุดยอด
แล้วก็ ใช่ค่ะ รุ่นที่นำมาเสนอในวันนี้เนี่ยก็คือตัว จี ซี ห้าหนึ่งห้า เป็นรุ่น X'TRA GO ตัว X'TRA GO เนี่ยถ้าถ้าจะสังเกตตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นพอร์ต
อืม
ยู เอส บี Type C
โอ้
อ่าโดยปกติแล้วเนี่ย Capture Card ที่เราคุ้นเคยกันจะเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงคะ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เนาะ
อ่า ใช่ใช่
ก็ก็จะใช้งานยากนิดนึงสำหรับอุปกรณ์รุ่นใหม่ที่เป็น
อืม
Type C ก็ต้องมีอะแดปเตอร์หัวแปลงแต่รุ่นนี้ไม่ต้อง
ครับ
ถ้า device ของคุณถ้าอุปกรณ์ของคุณเป็น iPad iPhone
อืม
อ่าเป็นอ่าอ่าอย่างเช่น ASUS Ally อ่า Ally X หรือ
อืม
Legion Go อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ตรงนี้ได้เลย
ครับ
แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยเราสามารถเล่นเกมไปด้วย
โอ
แล้วก็ชาร์จไปด้วย
้ ครับ
อ่านี่คือนี่คือข้อแตกต่างแล้วก็อีกอันนึงอย่างที่ขออนุญาตนะคะ ด้านหลัง
ฮะ
จะมีพอร์ตเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี
โอ
เอช ดี เอ็ม
้
ไอ
ครับ
นะคะ สามารถต่อออกจอใหญ่ก็ได้ อย่างเช่นดู iPad อยู่จอเล็กอยู่ที่บ้าน
อืม ครับ
อยากต่อ
โอ้
จอใหญ่ก็แค่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เอาออก แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยค่ะ ปุ่มตรงนี้ เราสามารถเขาเรียกว่า one click record
โอ
ถ้าเกิดเราต้องการเก็บไฟล์
้
footage ที่ด้านข้าง
ครับ
อ่ะโอ้ต้องขออภัยไม่ได้ไม่ได้บอกตรงนี้
เป็น
มีเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็นช่องเก็บไฟล์ footage เป็น
เอ่อ ไม
micro เอส ดี card ใช่ค่ะ
ไมโคร เอส ดี ใช่ไหมฮะ โอเคครับ
ก็ถ้าเกิดเรากด record ปุ๊บข้อมูลมันก็จะมาอยู่ที่นี่ เราสามารถดึงการ์ดแล้วก็เอาไฟล์ footage ของเราเนี่ยไปตัดต่อได้เลย
อืม
นี่คือความสะดวกสบายของของอุปกรณ์รุ่นนี้ก็เดี๋ยววางให้ดูนะคะ กรณีที่เราใช้ iPad หรือ iPhone วางแบบนี้ได้เลย แล้วก็ชาร์จ
เป็นที่วางมือถือ
ใช่ มือถือก็ได้ค่ะ การที่เราชาร์จเนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเล่นเกมอยู่แล้วเราชาร์จเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ performance ของอุปกรณ์เนี่ยสูงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
อ่า นี่คือข้อดีของตัวนี้
้ อืมครับ
ก็ตอนนี้มีวางจำหน่ายที่ไทยแล้วในราคา เจ็ดพัน ต้นๆอ่า
โอ้ ครับ ก็ปกติเราจะเห็นพวก
ในราคาที่สัมผัสได้
capture card เป็นอันเล็กๆ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
แต่อันเนี้ยจะค่อนข้างที่จะมี
่ เขาเรียกใช่ใช่
performance feature เยอะกว่า
ใช่ค่ะ ก็เป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าเป็น functional เพิ่มมากขึ้น ก็สามารถเล่น Record Stream แล้วก็แชร์ได้เลย
อืมโอเค
ค่ะ
ก็หลายๆคนจะรู้จัก AverMedia เป็นพวกอุปกรณ์ประชุมใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาจับกลุ่มตลาดที่เป็นอ่ากลุ่มสตรีมเมอร์แล้วก็พวก
อ่า ใช่
creator นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองดูได้ก็จะมีหลากหลายอุปกรณ์แล้วก็มีขายที่ช็อปก็จะมีเป็น
ใช่ค่ะ แล้วก็ ได้ เจ ไอ บี Advice Mercular
อ่าเป็น อ่ามาคูล่าด้วยอ่า
แล้วก็มีแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยของเราตอนนี้แล้วก็ร้านค้า dealer ทั่วไปก็มีพร้อมจำหน่าย
ครับ
แล้วก็มากกว่านั้นมากกว่านั้นนะคะ
โอ
อ้ยากให้พี่หยกช่วยเพิ่มตรงนี้หน่อยว่าตอนนี้
ครับ
AverMedia พยายามโฟกัส
ครับผม
สินค้าที่เป็นกลุ่มของเอ่อเขาเรียกว่าเป็น Live Commerce ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
อ๋อใช่ใช่
ทุกวันนี้ถ้าเราจะเห็นทุกคน
ถูกต้อง
live TikTok
อืมใช่
อ่าแน่นอนว่า อ่าถ้าเกิดคนดูบ่อยๆ จะเห็นเลยว่า เอ๊ะทำไมช่องนี้ภาพชัดทำไมช่องนี้ภาพไม่สวย
อ่าใช่ใช่อืม
เอ๊ะทำไมสีแบบเป็นแบบนี้
ครับ
อ่าต้องบอกว่าอ่าความก้าวหน้าในการ Live ตอนนี้ของประเทศไทยเปลี่ยนไป หลายๆ คนเริ่มหันมาใช้กล้องที่เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์
อ่าใช่ใช่
อ่าแล้วก็ใช้ Capture Card ที่มีคุณภาพมากขึ้นในการแปลงสัญญาณ แล้วก็เก็บไฟล์ภาพที่แบบได้คุณภาพแล้วก็สีผิดสีไม่ผิดเพี้ยนสีตรงตามสีตรงตามที่ที่ทำอะนะคะ
อืม ใช่
ก็ก็ต้องมองว่าตลาดเนี้ย โตขึ้น แล้วก็สินค้าของเราเริ่มขายในกลุ่มนี้มากขึ้น
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มีแค่การเล่นเกมละ
ครับ
เริ่มไปในเรื่องการค้าขาย แล้วก็การทำธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น
อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ
อ๋อส่วนตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้อ่าเป็นไมค์นะคะที่เป็นไมค์แบบ เอ ไอ แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยมันยังเป็น
อืม
docking station ด้วยสามารถมีทั้ง
อ่าครับ
ยู เอส บี Drive C ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้ แล้วก็ยู
ครับ
เอส บี ก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดใช้กับโน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถอ่าเขาเรียกว่าชาร์จได้ด้วย
อืม ก็เมื่อกี้คุยกันเมื่อกี้ก็คุยกันเรื่องของพวกกล้อง
อ่า ค่อนข้าง
webcam เนี่ย
อ่า
ที่ปกติมีพวก อ่าฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนแต่ว่าตัวเนี้ยที่บอกก็คือมี
เออใช่ค่ะ
เอ ไอ ถูกไหมฮะ
ใช่ก็ข้อแตกต่างของ
ใช่
เอ ไอ กับ Noise Reduct ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็น เอ ไอ
ครับ
การตัดเสียงรบกวนเนี่ยเขาจะ analyze ข้อมูลก่อนว่าตรงนี้เป็นเสียงที่ควรตัดหรือไม่ตัด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
การที่เขาเรียกว่าไมค์หรือกล้องพวกนี้มีเทคโนโลยีที่เป็น เอ ไอ เนี่ยจะให้เสียงที่คมชัด
อืม
แล้วก็ไม่ได้ตัดเสียงรบกวนไปทั้งหมด เขาจะ analyze ก่อนว่าอันนี้เสียงจริงไม่จริงอ่าใช่ค่ะ
อ่าใช่มี เอไอช่วย ครับ
ส่วน noise reduct เนี่ยตัดไปเลย
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าถามว่าดีไหมก็ดี
อืม
แต่ว่าเราแนะนำว่าควรใช้เป็น
อืม
เอ ไอ ดีกว่า เพราะว่าจะได้จะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า
ใช่ ได้ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคก็นี่แหละก็อุปกรณ์ที่ AverMedia เขานำเสนอนะฮะ
ใช่
อ่าครับผม
ฝาก AverMedia ไว้ด้วยนะคะ
ได้แล้วขอบคุณคุณเปิ้ลมากๆเลยครับ